สวัสดีค่ะแม่ๆค่ะ มีคนถามน้องแบมเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าการเตรียมตัวมาอยู่ภูเก็ตต้องทำยังไงนะคะหนึ่งนะคะ คุณแม่ๆจ๋าต้องมีทุนทรัพย์ค่ะ ก็ต้องมีเงินค่ะแม่ค่ะ มี money นะคะ เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่ก็พูดกันตรงๆเนาะแม่เนาะว่ามันต้องใช้เงินนะคะ ในการลงทุนอย่างเช่นนะคะ เราจะไปเช่าหงเช่าห้องนะคะ มีมัดจงมัดจำนะคะ แม่ค่ะไม่ต่ำกว่า 6-7 พันนะคะแม่ขาแล้วก็เราต้องมีเงินนะคะเพื่อนะคะใช้ชีวิตนะคะในการหางานเดือนต่อเดือนด้วยนะแม่นะ และที่สำคัญนะคะแม่จ๋าการที่มาอยู่ภูเก็ตหรือว่าไปอยู่ที่ไหนสักที่นะคะ ที่เป็นถิ่นใหม่ มันต้องมีการลงทุนในการใช้เงินนะคะ กินอยู่นะคะ หรือถ้าจะมาอยู่ภูเก็ตแม่มันเป็นทางคดเคี้ยวเนาะแม่เนาะภูเก็ตมันมีภูเขาเยอะนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหนึ่งเราก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์ค่ะ ซึ่งมอเตอร์ไซค์สำคัญมากนะคะ ใครที่จะมาอยู่ภูเก็ตแล้ว อยากมาอยู่แล้วไม่มีมอเตอร์ไซค์คือเดินทางยากมาก ถ้าจะนั่ง Grab นั่ง Bolt นั่ง Bike ก็คือเราจะเสียค่าเดินทางค่อนข้างเยอะค่อนข้างที่จะอยู่ยากปะนะคะแม่คะส่วนคนที่ถามแบบว่าการมาอยู่ภูเก็ตต้องเตรียมตัวยังไงหนึ่งก็คือ เตรียมร่างกาย เตรียมจิตใจนะคะ เตรียมตัวเองให้พร้อมว่าตัวเองน่ะ คุยกับตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นคนที่สู้งานไหมมีความอดทนในการทำงานไหม และมีไหวพริบไหม เพราะว่าการมาอยู่ภูเก็ตเราจะรอให้ใครมาช่วยเราไม่ได้ค่ะ เพราะที่นี่เขาไม่ได้สนใจกันขนาดนั้นค่ะ ชีวิตใครชีวิตมันซึ่งเขานะคะ จะสนใจเราก็ต่อเมื่อเรามีผลประโยชน์ต่อเขาเท่านั้นค่ะ ทุกคนค่ะ การมาอยู่ภูเก็ตทำไมน้องแบมถึงเลือกที่จะมาอยู่ภูเก็ตหนึ่งน้องแบมชอบธรรมชาติบรรยากาศทะเลภูเขาแม่ๆดูสิคะข้างหลังแบมเหมือนวอลเปเปอร์เลย แต่มันไม่ใช่นะคะแม่มันคือน้ำทะเลครามนะคะ มีภูเขาบรรยากาศก็คือสวยมากนะคะแม่คะซึ่งนะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบ adventure นะคะ แล้วก็ชอบท่องเที่ยว มีคนถามน้องแบมเข้ามาหลังไมค์เยอะมากว่าการมาอยู่ภูเก็ตกับพัทยา ข้อแตกต่างระหว่างภูเก็ตกับพัทยามันต่างกันยังไงน้องแบมอธิบายให้แบมให้พี่ฟังหน่อยซิน้องแบมจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ แม่ปูสาดได้เลย ก็คือนะคะการที่นะคะเรามาอยู่ภูเก็ตเราก็ต้องดูว่าหนึ่งเราต้องการใช้ชีวิตยังไง ถ้าเป็นภูเก็ตก็พูดกันง่าย ๆนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมีคุณภาพมากกว่าพัทยาค่ะ นักท่องเที่ยวที่นี่นะคะ จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยครั้งแรก แล้วก็ไม่รู้จักพัทยาค่ะ ถ้าใครมาพัทยาบ่อยๆแปลว่าเขามาพัทยาบ่อยค่ะสองนะคะที่ภูเก็ตมันจะมีนักท่องเที่ยวหลาย ๆ เชื้อชาตินะคะ ซึ่งนะคะเขาไม่ได้มาแค่ผับแค่บาร์ค่ะ เพราะว่าภูเก็ตข้อเด่นก็คือหนึ่งนะคะ ทะเลใต้สวยค่ะสองนะคะมีเกาะพีพีเกาะไอแลนด์เจมส์บอนด์ล่องแก่นนะคะ มีภูเขามีขี่เจ็ตสกีโดดร่ม ซึ่ง การที่ต่างชาติเขาเข้ามาเมืองไทยเขาอาจจะเข้ามาเที่ยวเกี่ยวกับ adventure ของประเทศไทยก็ได้แม่จ๋าซึ่งพัทยาก็จะเด่นในเรื่องของผับบาร์เนาะซึ่งต่างกันเยอะค่ะนะคะสำหรับการที่นักท่องเที่ยวเข้ามา เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้มาเที่ยวผับเที่ยวบาร์อย่างเดียวทุกคน เพราะว่าบางคนเขาก็จะมาขี่ช้างนะคะ ล่องแก่นนะคะ ขี่เรือนะคะ ขี่เจ็ตสกีนะคะ แล้วก็เที่ยวผับเที่ยวบาร์บ้างประปราย แต่ที่ภูเก็ตมันก็จะมีผับมีบาร์มีพื้นที่ที่ท่องเที่ยวธรรมชาติเยอะกว่าพัทยาค่ะ พัทยาเป็นพื้นที่ราบค่ะ แต่ภูเก็ตเป็นภูเขาทะเลนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สวยงามติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะภูเก็ต ซึ่งต่างชาติจะรู้จักภูเก็ตมากกว่าพัทยานะคะ แล้วก็ต่างชาติที่มาอยู่ภูเก็ตก็จะเป็นต่างชาติที่เป็นนักธุรกิจซะส่วนใหญ่ค่ะ เป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ โรงแรมนะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับร้านสีเขียวนะคะ หรือว่าเป็น